สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมาหุงข้าวให้ดูกันนะครับ โดยหม้อที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นหม้อของแบรนด์ Quechua นะครับ รุ่น MH ห้าร้อย ครับ ตัวนี้ครับ ผมได้เคยทำการรีวิวไว้แล้วนะครับ ในคลิปก่อนนะครับ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ แล้วเตาที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นเตาจีนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าวิธีการหุงข้าวด้วยหม้อตัวนี้จะยากจะง่ายยังไงครับ ออกมาหน้าตาข้าวจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ นำข้าวสารที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อครับ เดี๋ยวรอบแรกนะครับ ผมจะใส่น้ำแล้วก็จะซาวก่อนนะครับหนึ่งรอบครับ เอาพวกเศษสกปรกออกไปก่อนนะครับ ใช้ช้อนคนครับ หรือใครจะสะดวกใช้มือก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับ แบบนี้เลยครับ ง่ายๆครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ ปริมาณน้ำก็เหมือนหุงข้าวทั่วไปเลยครับ ถ้าใส่เยอะนะครับ เราก็จะแก้ทีหลังยากนะครับ เราก็ใส่ในปริมาณที่ พอสมควรครับ สักหนึ่งข้อครับ นี่ผมว่ากะเอานะครับ คร่าวๆครับ สูตรนี้ครับใช้ได้ทั่วโลกครับ ก็ขึ้นอยู่กับข้าวด้วยครับ แต่ละประเภทนะครับ ข้าวของแต่ละคนนะครับ ว่าเป็นข้าวประเภทไหนนะครับ ต้องการน้ำเยอะน้ำน้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาตั้งเตาแก๊สเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดแก๊สกันเลยนะครับ เราเปิดให้มันแรงสุดเลยครับ ให้น้ำเดือดก่อนนะครับ อ่าโอเค อันนี้ผมเร่งไฟแรงสุดเลยนะครับ เพื่อที่ให้น้ำเดือดก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากที่น้ำเดือดแล้วครับ เราก็ค่อยๆลดไฟนะครับ ลงมาให้เบาที่สุดเลยครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อได้ครับ ระหว่างนี้ครับ เราก็รอน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดนี่เราต้องเดือดให้แบบว่ามันเดือดสุดๆเลยนะครับ แล้วเราค่อยลดไฟแล้วปิดฝาหม้อครับ แล้วก็ เราอาจจะคอยช่วยคนนะครับ คนบ้างครับ นิดหน่อยครับ โอเค หม้อตัวนี้เดือดไวมากนะครับทุกคน หม้อตัวนี้เป็นเทฟลอนด้วยนะครับ เวลาหุงเสร็จนี่ข้าวจะไม่ติดหม้อเลยครับ ดีมากๆเลย ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ ตอนนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วครับ ปีที่แล้วราคา หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวรอให้มันเดือดมากกว่านี้อีกสักหน่อยครับ เราจะปิดฝาหม้อแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาหม้อได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาหรี่ไฟนะครับ ให้เบาที่สุดเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้หรี่ไฟเบาสุดแล้วนะครับ เราก็ รอครับ ลองมาเปิดดูข้าวกันนะครับ ตอนนี้ผ่านไปได้สิบนาทีแล้วนะครับ โอ้ ข้าวหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เช็คข้าวดูก่อนนะครับ ว่าใช้ได้หรือยังนะครับ ลองกินดูครับ อืมเหมือนข้าวจะยังไม่ค่อยสุกนะครับเรา สามารถที่จะเติมน้ำลงไปได้นะครับพรมๆน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับถ้าข้าวแข็งนะครับแก้ง่ายกับข้าวแฉะนะครับตอนแรกเราก็ใส่น้ำยังไม่ต้องมากนะครับเราค่อยมาแก้ตอน หลังก็ได้ครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ โอเคครับเราก็ปิดฝาเลยครับแล้วก็ รอนะครับ แล้วค่อยมาดูใหม่นะครับ ตอนนี้จะลองมาเช็คข้าวดูอีกทีนึงครับว่าใช้ได้หรือยังนะครับ โหตอนนี้ครับข้าวสวยเลยครับ อาจจะยังแบบมีแบบแฉะๆอยู่บ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สได้เลยครับแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้สักครู่หนึ่งครับให้มันระอุหน่อยนะครับ มันจะได้คลายความชื้นไปนะครับ ข้าวจะได้ไม่แฉะมากนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูข้าวนะครับหน้าตาแบบนี้ครับ อืมเดี๋ยวเราลองใช้ช้อนนะครับ ซุยข้าวครับ เพื่อให้มันคลายความร้อนนะครับ นี่ครับข้าวที่ได้ครับก็ออกมาสวยเลยครับไม่แฉะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการหุงข้าวด้วยหม้อของ ทางแบรนด์ Quechua นะครับรุ่น เอ็ม เอช ห้าร้อย ตัวนี้ครับหม้อเขาเป็นเทฟลอนนะครับเวลาเราหุงออกมาแล้วครับก็จะไม่ติดหม้อนะครับแล้วก็ ข้าวหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการหุงข้าวให้ดูนะครับข้าวที่ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เป็นไงครับน่ากินไหมครับ หม้อตัวนี้ดีครับไม่ติดด้วยนะครับถ้าใครสนใจหม้อตัวนี้นะครับผมได้ทำรีวิวเอาไว้แล้วนะครับในคลิปก่อนๆนะครับลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้ครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery